สวัสดีค่ะเพื่อนๆป้าทิพย์นะคะ วันนี้ป้าทิพย์พามาชม ชวนชมสายพันธุ์ชฎาเพชรนะคะ ป้าทิพย์อะสะสมไว้สิบกว่าปีแล้วค่ะ ต้นนี้ถือว่าเก่าแก่มากเลยค่ะ เป็นต้นแม่นะคะ ป้าทิพย์เคยเขี่ยผสมเกสรไปแล้ว แล้วก็ลูกๆเขาก็อยู่ข้างล่าง อันนี้นะคะ นี่ค่ะ ป้าทิพย์ยังไม่ได้แยกออกไปเลย มีอะไรก็ป้าทิพย์ก็หย่อนลงตรงกระถางนี่เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูต้นจากรอบที่แล้วที่ป้าทิพย์ผสมเอาไว้นะคะ มีทั้งริบบิ้นชาลีสีชมพู มีทั้งแพรเซี่ยงไฮ้ คุณนายตื่นสายรวมอยู่ในกระถางนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ดอกเขาจะมีเกสรแลบมานิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ดอกเขาจะเป็นสีชมพูหวานนะคะ ขอบดอกจะเป็นสีชมพูเข้ม ยิ่งหน้าหนาวเขายิ่งออกเยอะนะคะ ดูทรงนะคะ จะเป็นทรงแบบ อ่า รากโขดเขาจะแผ่นะคะ โขดเขาจะแผ่ก้านเขาจะ จะออกเหมือนปะการังนะคะ ก้านจะยืดนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าป้าทิพย์ปล่อยเขาเอาไว้ตาม ตามธรรมชาติ ไม่ค่อยได้รดน้ำ เพราะว่าตั้งใจจะให้เขาออกดอกนะคะ ชฎาเพชรนะคะ อายุสิบกว่าปีแล้วค่ะ เดี๋ยวรอบนี้แหละ ป้าทิพย์จะผสมเกสรทำฝักนะคะ อ่า คลิปหน้าเดี๋ยวป้าทิพย์จะทำคลิปการผสมเกสรดอกชวนชมพันธุ์ชฎาเพชรนะคะ นี่ดอกเขาสวยนะคะ มีดอกด่างติดด่างมาด้วยนิดนึง วันนี้ป้าทิพย์พามาชมชวนชมนะคะ ที่บ้านป้าทิพย์ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ